สวัสดีครับ วันนี้ PROF. Ester จะมาสาธิตวิธีการฟาร์ม Soul คริสตัลไซส์ L โดยการผ่านด่าน Master Training ชั้น 1 X1 นะครับ ก่อนที่จะมาเข้าสู่ pattern บริการเติมเกมราคาดี ได้ของไว ไว้ใจ M2Ntermgame ครับผม สำหรับทีมที่เอจะใช้เนี่ยก็คือบังคับอ่ะต้อง 4 ดาวหรือต่ำกว่านะฮะ โดย damage หลักจะเป็น damage ลม แล้วก็ส่วนมีดเป็นตัวเบรกนะฮะ แล้วก็จะมีเดวินเป็นแท้งที่สามารถยิงลมได้ แล้วก็มีเมเบลที่สามารถ buff พลังโจมตีเวท แล้วก็ ลดพลังป้องกันเวทใส่ศัตรูได้นะฮะ โอเค โนเอล ฟาบิโอ เมนโน แนะนำว่าให้ U10 จะทำให้เล่นได้ดีมากนะฮะ แล้วก็ส่วนเนี่ยค่า stat นะ ในส่วนของ speed อะเอสอะเลี้ยงให้เดวินอะ speed สูงกว่า แล้วก็ไล่มาเป็นฟาบิโอ โนเอล แล้วก็เมนโนตามลำดับนะฮะ แล้วก็ส่วน คาสเคสวินเจตทำหน้าที่เป็นเบรก speed จะเท่าไหร่ก็ได้ แต่อย่าให้สูงกว่าเมเบลก็พอนะฮะ หรือสูงกว่าแทงด้วย โอเค ต่อมาในส่วนของ skill นี่ก็เน้นลมเป็นส่วนใหญ่ skill ฝั่งมีดไม่ได้ใช้เยอะส่วนใหญ่อะตีปกติ4ฮิตก็พอ นะฮะ ต่อมาในส่วนของ passive อะจะมีบางช่วงที่เอต้องเลี้ยงฟาบิโอเพื่อให้ passive ฮาเลวายออกเมนทีทำงาน นะฮะ นอกนั้นก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องเลี้ยงเลือดให้เต็ม นะฮะ แล้วก็อาวุธที่เอสเน้นก็ส่วนใหญ่จะเป็นอาวุธ fortune นะ ระดับ3อ่ะจะดีสุดถ้ามีโอกาสทำระดับ 1 ก็สามารถผ่านได้เช่นกันนะฮะ ส่วนเมเบลจะใช้แค่เบฟแฟน ส่วนเดวินเดี๋ยวเอสอธิบายให้ว่าทำไมถือหอก fortune และเป็นหอก fortune ชนิดอะไร เนาะประดับเพื่อให้ผู้เล่นทุกคนเข้าถึงเอสจะไม่ใช้ประดับอเวก4ที่มาจาก 5 ดาวและ 4 ดาวนะครับ ในส่วนของคำอธิบายอาวุธนะ ของโนเอลนี่ก็เป็นหน้าตาแบบนี้ ฟาบิโอแบบนี้ เมโนแบบนี้ เดวินอันนี้จะเป็นเน้นแท้งนะ แต่ว่าเอสผสม speed ด้วยเพิ่มเลือดแล้วก็ speed ให้แบบว่า conjugate กัน และลดพลังโจมตีกายภาพนะฮะ พอแท้งต้องการ เวท เนาะ แล้วก็ของคลาส แบบนี้ คลาสแบบนี้วิงเกต ช่วงนี้เอสทำทีมมีดด้วยไงก็เลยแบบได้ขั้น3ไว แต่ว่าพวกพัด กับคาทายังเป็นขั้น1ส่วน เมเบลก็เน้นเบฟแฟนเพื่อขยาย buff นะฮะ ก็ ประมาณนี้เลยเนาะ ถ้าพร้อมแล้ว This is the answer
はいはい、わかりました。
โอเค เอสจะเน้นแบบเล่นเร็วและอธิบายเร็วนะฮะ ต่อมา เมน เอ้ย ไม่ใช่ โนเอล 2 ฮิต ฟาร์ฟ 3 3 แล้วก็ 2 นะฮะ เดวิน เปิดแทงแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวก่อน ให้ รีเจนก่อน
こんな俺にも覚悟がありま。
竜巻の死を聞かせよう。
烈風よ、叩きつけろ。
神の癒しを緩やかに。僕もやることやらないと
助かりました。
โนเอลเอาต้านลมเลเวล1
ね。
แล้วก็ส่วนเมนโนนะเอา เลเวล2 เดวิน ดาเซวิล
風よ、吹け。
竜巻の死を聞かせよう。
ข้อดีดาเมจจะประมาณ
ウィンドブレイク。
2,500 ถึง 3,000 กว่า 3,000 นี่กรณีติดคีนะ
ウィンドブレイク。
相手を観察しないと。
ต่อมาก็ Elemental Collapse Level 2 แล้วก็ บัฟ 10% เมนโนเลี้ยงเลือดให้ฟาบิโอหน่อย แล้วก็เมเบล บัฟผสมกับของฟาบเข้าไป
あとはよろしくです。
ありがとう。
クジャクの鼓舞。
エレメントクラッシュ。
神の癒しを緩やかに。
ありがとう。
いい働きをしないとね。
ต่อมา เอจะให้พวกหนุ่มๆนักมีด เพิ่มการโจมตีไปเลย วินเจพอ
行くぞ。
เร่งเป็นเลเวล3พอ ส่วนเมเบล ผสม debuff ป้องกันเวทที่โนเอลทิ้งไว้
悲しい気持ちになってきた。あとはお願い。
あとはよろしく。
裏方は嫌だな。
กลับมา
どれだけ持つかな。
แล้วก็อันนี้ ชาร์จให้เต็มสูบไปเลย
一度聞くわ。
いい一丁上がりですね。
竜巻の死を聞かせよう。
任せたぞ。
かの者を襲え。
風よ、
任せたぞ。
かの者を吹き飛ばせ。あ、チャンスだ。
แล้วก็ทำแบบนี้
畳みかけるわ。
美しく。
ปึ๊บ อาจจะเพิ่มแบบนี้ไปสักนิดหน่อย เนาะ แล้วก็ นี่ เมเบลทำอย่างนี้
寂しかったのね。
あとはよろしくです。
悲しい気持ちになってきた。
華麗に。
ありがとう。
よいしょ。ドーン。
ウィンドブレイク。
華麗に。
ต่อมาก็แบบนี้ เมนโนก็เปิดอันติเป็น3ฮิต
一気に行くよ。
เดวิน แบบนี้ครับ
わ、俺ですか？
一度引くわよ。
風よ吹け。
竜巻の死を聞かせよう。
烈風よ、叩きつけろ。
僕の力を見せてやるよ。風よ、なぎ倒せ。
แค่นี้ก็รักษาอันติต้านลมไว้เป็นที่เรียบร้อย
どんな物語になるかしら。
เอาละ เมเบลคอยผสมไป ให้หนุ่มๆเข้าไปเบรก12 ฮิต
あとはよろしくです。
悲しい気持ちになってきた。あとはお願い。
あとはよろしく。
裏方は嫌だな。
造作もない。機会を逃すな。
แล้วก็ทำแบบนี้
私にしかできないことを。
うりゃ。
เดี๋ยวต้านลมตรงนั้นก็น่าจะหมดแล้วแหละ
ぶっ飛ばしてやりますよ。
เพิ่มอย่างนี้สักนิดหน่อย แบบนี้ฮะ
一度引くわよ。
いい風です。
あとは頼む。
竜巻の死を聞かせよう。
任せたぞ。
かの者を襲え。
ウィンドブレイク。
任せたぞ。
調査調査。
อาจจะต้องทำแบบนี้ ปึ๊บ ปั๊บ แบบนี้
風よ吹け。
竜巻の死を聞かせよう。
烈風よ、叩きつけろ。
流れを変える。
華麗に。
เกวินเข้าไปทำแบบนี้
風よ吹け。
あとはお願い。
あとはよろしく。
裏方は嫌だな。
造作もない。今だ。
แล้วก็วกกลับมา โดยทำเหมือนเมื่อกี้ นกอย่างเดียวเลยจ้า
いい風です。
あとは頼む。
竜巻の死を聞かせよう。
任せたぞ。
かの者を襲え。
任せたぞ。
はい、終わり。
ประมาณนี้ฮะ
はい、お疲れ様。
ถ้าผ่านครั้งแรกจะได้ทับทิมฟรี 100 เม็ดนะฮะ แต่คลิปนี้เป็นคลิปสำหรับสาธิตวิธีการฟาร์มโซโดยอาศัยพวก4ดาว สังเกตดีๆจะใช้เวลาประมาณ 4-5 นาทีนะฮะ แต่ถ้าเป็นพวกสายเปย์ที่ใช้ประดับอเวก5ดาวและเน้นโครงสร้างเป็นทีมนี้จะทำให้เล่นได้เร็วกว่า อยากรู้ว่าจริงหรือไม่ก็ลองใส่และไปทำการบ้านดูตามคลิปนี้นะฮะ สำหรับวิธีการฟาร์ม soul โดยอาศัยหอ master ชั้น 1 X1 ก็ได้จบลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้า สวัสดีครับ